สวัสดีครับ มีใครอยากได้ลูกหมาไปเลี้ยงบ้าง มีทั้งหมด 12 ตัวนะ จะอยากได้ไปเลี้ยงกี่ตัวก็มารับไปนะ ผมอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีนะ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สนใจติดต่อทักได้ใต้คลิปนะ คือหมาเนี่ย มันเป็นหมาที่วิ่งอยู่ตามรอบๆหมู่บ้านหนองช้างลงนี่แหละ เนาะ ก็ผมโทรไปหาปศุสัตว์ เขาก็บอกว่ามันไม่มีคนจับ จับแล้วก็ไม่รู้ไป เขาเรียกอะไรนะ ไปขัง ไปไว้ที่ไหนอ่ะ เป็นที่เป็นบริเวณที่เลี้ยงเขาอะ ผมก็งงนะว่าเขา ประเทศไทยเราเขาไม่ดีลงานกันเลยเหรอว่าจะต้องยังไง แล้วทิ้งท้ายคำสุดท้ายนะ บอกว่าประเทศเรามันยากจน บอกพี่ ประเทศเราไม่ได้ยากจนนะ ประเทศเราอะมีเงินเก็บในคลังเยอะแยะนะ แล้วก็บอก อ๋อ เดี๋ยวพี่ยุ่งอยู่ พี่ยุ่งอยู่ พี่ทำงานก่อน คือพูดกับผมแค่เนี้ย เป็นเสียงผู้ชาย คือแบบผมแม่งโคตรเสียอารมณ์เลยอะเพื่อน คือประเทศเรามันขนาดนั้นเลยเหรอ เขาก็บอกว่า แต่เขาบอกว่าเขาก็มีมาแล้วนะ เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเขาก็มาฉีดทำหมันอะไรเงี้ย ไป 100 ตัว โอ้โห แต่หมามันทั่วประเทศเลย แล้วตอนนี้มันมีกฎหมายออกมาคุ้มครองสัตว์ด้วย ทำอะไรเขาไม่ได้อะ แต่ถามว่าคนเราก็ไม่ทำอะไรหรอก แต่ว่ามันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยเนาะ เราทำไงดี แล้วน้องน่ารักด้วย ถ้าเรามีกำลัง มีเงิน พอจะซื้อข้าวให้เขากินทุกมื้อมันก็โอเคอะ มันก็ให้เขากินได้ละมื้อสองมื้ออะไรเงี้ย แต่มื้อไหนเราไม่มีให้เขาอะ เขาจะอยู่ยังไงอะ มันตั้ง 12 ตัว ยังไม่รวมพ่อรวมแม่มันอีก โอ้ย หัวจะปวดมากเลย คือที่ผมมันเป็นที่เปิดๆอะเพื่อน มันเป็นเหมือนแบบ ผมอยู่สวนอะ ผม 7 วันมาทีผมอยู่กรุงเทพอะ แล้วผมก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ตลอดอะเพื่อน มันทำยังไงอะ เพื่อนมีแนะนำให้หน่อยได้ไหม แนะนำไปใต้คลิปหน่อยได้ไหมว่ามีวิธีทางออกไหม คือผมนอกจากไอ้กรมปศุสัตว์ที่ผมโทรไปแล้วนะ คือที่ไม่ได้เรื่องได้ความอะไรเลยนะครับ คือไม่มีทางออกให้อะประชาชนอะ ขนาดกำนันผู้ใหญ่บ้านทางนี้ก็ยังจะต้องติดป้ายบอกว่าห้ามให้อาหารหมาเลยอะ แล้วเราประชาชนเราจะทำยังไงอะ อันนี้มันก็กลุ้มใจแท้หลายนะเนี่ย เพื่อนช่วยแนะนำหน่อยนะ หมดปัญญา เห็นแล้วก็สงสารนะ แต่ไม่รู้ทำไงได้